สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Bai Buriram เด้อพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะสิมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนที่ทำให้มีรายได้เด้อพี่น้องเออ ได้รายได้อีกแล้วเตพี่ใบ ได้อีกแล้วนะคะเพื่อนความขยันอดทนนะคะ ขยันอดทน ขยันลงคลิปนะเพื่อน ปังพวกปังก็สร้างมันต้องลงคลิปหลายๆนะเพื่อนๆเออ ถ้าเราลงคลิปน้อยนะคะเพื่อน เราก็ได้น้อยนะคะ สมมติเรามียอดร้อย ยอดร้อย หลักร้อย สองร้อย สามร้อยนะเพื่อน เราลงหลายคลิปเราก็ได้หลายร้อย ได้เป็นพันเนาะเพื่อน เงินก็มารวมกันนะคะเพื่อนเนาะ มันก็จะเป็น เป็นเงินเศษเหรียญนะคะเพื่อนเนาะ เออ ถ้าเราลงวันละคลิปเราก็ได้แค่เศษ เศษเส้นนะคะเพื่อน ถ้าเราลงหลายคลิปมันก็จะเป็นเหรียญนะคะ หลักเหรียญนะคะ อืม ก็ได้นะคะ พี่ใบเนี่ยนะคะ ก็มาขอบคุณนะคะ สำหรับการทำ ทำคลิปในเพจนะคะ และก็มีรายได้สองครั้งเลยพี่น้องนี่สองครั้งตั้งแต่เปิดการสร้างรายได้มานะเพื่อน ได้รับสองครั้งแล้วเด้อพี่น้องกับบ่ธรรมดานะคะเพื่อนบ่ได้ว่าปังได้พี่น้อง มันอยู่ที่ความขยันนะคะเพื่อน ขยันของเฮานะคะ ถามว่าภูมิใจบ่พี่น้อง ภูมิใจนะคะ เงินรายได้ที่เราได้จากเพจพี่ใบภูมิใจหลายเด้อ บ่ว่าสิเป็นบ้านสีฟ้าหรือบ้านสีแดงมันเป็นความภูมิใจที่เราทำตรงนี้ได้นะเพื่อนๆเนาะ อืม เราได้รายได้จากตรงนี้เราภูมิใจนะคะ ถามว่าเจ้ามีเงินเจ้าอยู่ต่างประเทศเจ้ามีเงินพอถ้าเราทำงานเราได้ได้เงินเยอะนะคะ แต่เงินที่ได้จากการทำงานมันไม่ภูมิใจเท่านี้ <laughs> เพื่อนเพราะว่าการทำงานคือการลงแรงนะ ลงแรงนะคะ ต้องทำต้องลงแรงนะคะ แต่ว่าทำเพจทำทำคลิปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอยู่ในอากาศเพื่อนๆเออ มันอยู่ที่ความขยันของเราตรงนี้นะคะ การทำเพจคือการได้ใช้สมองพี่น้อง บริหารสมองพี่น้อง การที่เราอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ในสื่อโซเชียลนะคะทำให้คนรู้จักเราเยอะนะคะ บางคนจากลูกชาวนาธรรมดาพี่น้อง เออ ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าคุณค้นหาตัวคุณเองเจอนะคะเพื่อน คุณอาจจะเป็นซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อน อืม ไม่จำเป็นต้องเกิดมาจาก อ่า คนมีชื่อเสียงแล้วนะคะเพื่อน เออ คนธรรมดาที่เกิดมา no name ธรรมดานี่เพื่อนๆ ถ้าคุณมีไอเดียดีๆนะคะ ทำคอนเทนต์ดีๆ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในอันดับหนึ่งของโซเชียลก็ได้นะคะ และรายได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนดังนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ รายได้จากตรงนี้นะคะ เงินในอากาศนี่แหละพี่น้อง อืม ก็มีคนว่าแดกดันนะคะ มีคนว่าแดกดันเราอยู่นะคะ ว่า อุ้ยเงินซ้ำนั่นบ่ค่อยบ่หวังดอก ค่อยมีเงินเดือน อยู่ซื่อๆก็ได้เงินเดือน โอ้ย ไอ้เงินเดือนอยู่ซื่อๆน่ะ เขาก็ได้กันทั้งนั้นแหละพี่น้อง เออ แต่ว่าเงินที่ได้จาก การใช้สมองน้อยๆของเรานี่มันภูมิใจมากกว่าการอยู่ซื่อๆแล้วมีคนโอนเงินเดือนให้แบบนั้นน่ะ มันไม่ภูมิใจเท่าเท่ากับการที่ได้ลงมือทำนะทุกคน ขอบคุณหลายๆนะคะ ให้ตั้งใจลงคลิปขยันนะคะ พี่มาร์คเพิ่นมาคนขยันนะคะ เมื่อก่อนช่องพี่ใบนะคลิปยาวเพิ่นก็ดันดีได้เดี๋ยวนี้บ่ดันนะเพิ่นขนาดพี่มาร์คไม่ดันอ่ะพี่ใบยังขยันลงคือเก้านะคะดันบ่ดันข่อยก็ลงคือเก้าพี่น้อง เพราะว่าอ่า ค่อยถือว่า อ่าเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ นะคะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะอย่าหมิ่น เงินน้อยนะคะ อย่าคอยวาสนานะคะ สวัสดีค่ะ